จากตอนที่ผ่านมาเราได้รู้ไปแล้วว่า myofibrillar และ sarcoplasmic hypertrophy แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาดูลักษณะเด่นของแต่ละตัว และวิธีการสร้างของแต่ละแบบกันครับ ก่อนอื่นเริ่มจากลักษณะเด่นของ Myofibrillar Hypertrophy คือการเพิ่มพลังจริง ๆ สามารถยกของได้หนักมากขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่แล้วรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง ส่วนการเพิ่มขนาดจะค่อยเป็นค่อยไป ไม่โตเร็วแต่จะถาวร และเมื่อหยุดออกกำลังกาย กล้ามเนื้อจะไม่หายง่าย ทำให้กล้ามเนื้อดูหนาแน่น แข็งแรงขึ้นจริง ๆ ครับ ถ้าอยากได้แบบ myofibrillar ให้ยกหนักๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความสามารถสูงสุด rep น้อย และพักยาว สามถึงห้า นาทีครับ ส่วนลักษณะเด่นของ Sarcoplasmic Hypertrophy คือการที่กล้ามเนื้อดูใหญ่เร็ว เพิ่มขนาดได้อย่างชัดเจน แต่พลังงานเพิ่มน้อย กล้ามเนื้อนิ่มกว่า myofibrillar และเมื่อหยุดออกกำลังกายขนาดจะลดลงเร็วกว่าครับ การเล่นแบบนี้ทำให้กล้ามเนื้อบวม อิ่ม ดูใหญ่และฟู และเน้นขนาดมากกว่าความแข็งแรงจริงครับ ถ้าอยากได้แบบ sarcoplasmic แนะนำให้ใช้น้ำหนักปานกลาง หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความสามารถสูงสุด rep เยอะ และพักสั้นๆ สามสิบถึงหกสิบ วิครับ สรุปง่ายๆ คือถ้าอยากได้แบบ myofibrillar ให้ยกแบบหนักๆ พักยาว แต่ถ้าแบบ sarcoplasmic เน้นไม่หนักมาก แต่เน้นเป็นการปั๊มแทนครับ และตอนต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบทั้งสองแบบให้ฟังกันแบบชัดๆ อีกทีว่า เราควรเลือกแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราครับ และหากใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ